ในบริบทเนี่ยเราจะต้องถามเสมอว่า เราจะทำไปเนี่ยจุดประสงค์คืออะไร
อืม
ถ้าจุดประสงค์อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยการรักษานี้ไม่ได้ประโยชน์คำว่าเจาะคอ พวกเราอย่าไปอย่าไปสั่งลูกนะว่าไม่เจาะคอ เพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าเพราะว่าคำว่าเจาะคอเนี่ยมันเป็นคำพูดซึ่งเรากลัวแต่ท่านจะพบว่าหลายๆคนเจาะคอแล้วอยู่สบายขึ้นนะครับเดินได้อนาคตมาถอดได้เพราะถ้าเกิดไปสั่งลูกว่าไม่เจาะคอเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
จริงๆแล้วเจาะคออาจจะได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นท่านต้องสั่งลูกว่าอะไรครับการรักษาอะไรซึ่งไม่ได้ประโยชน์ทำให้พ่อทรมานมากขึ้นอย่าทำมันจะมันจะชัดเจนกว่าการที่ไปสั่งเป็นเรื่องๆการอนุญาตเป็นการเร่งความตาย
อืม
การทำ palliative care เป็นการยอมรับความตายเราไม่เร่งแต่ไม่ยื้อนั้นผมคิดว่าการที่จะเน้นเรื่องอะไรได้ประโยชน์หรือไม่เนี่ยผมคิดว่าต้องขึ้นอยู่กับ เวลานั้นเนี่ยเป้าหมายการรักษาอยู่ในขั้นไหนถ้ามันเป็นระยะสุดท้ายของชีวิตแล้วเรารู้ว่าการรักษานั้นมีไปเพื่อยื้อชีวิต
ครับ
โดยไม่ได้มีโอกาสซึ่งจะทำให้เขาดีขึ้นได้ผมคิดว่าการที่เราถอนออกนะครับภายใต้ข้อตกลงแล้วเราเข้าใจตรงกันแต่ต้องเน้นนะครับการหยุดการรักษาที่ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้หยุดการรักษานะครับ เราต้องให้การรักษาที่ได้ประโยชน์คืออะไรครับคือประคับประคอง
อืม
palliative care เนี่ยให้มากขึ้น
ครับ
งั้นทางการแพทย์เลยเนี่ยเราไม่เคยหยุดการรักษานะครับแต่เราเปลี่ยนเป้าหมายไป
อืม
แล้วการเปลี่ยนเป้าหมายทำให้การเลือกการรักษาที่เหมาะสมคือ palliative care และหยุดการรักษาที่ไม่เหมาะสมคือการรักษาซึ่งไม่ได้ประโยชน์ที่มีหวังเพื่อยื้อชีวิต
ครับ
มันก็จะเป็นการรักษาซึ่งเราให้ต่อเนื่องไปถึงที่เขาเสียชีวิตนะครับคำว่าประโยชน์เนี่ยต้องเน้นนะครับว่าประโยชน์เนี่ยต้องเป็นประโยชน์ของผู้ป่วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ประโยชน์ของญาติญาติอาจจะมีประโยชน์คือรู้สึกว่าได้ทำทุกอย่างแล้วได้กตัญญูแล้วอยากให้อยู่เห็นหน้าท่านนานๆแต่อันเนี้ยเราคิดว่าเวลาเราคิดถึงประโยชน์เนี่ยควรจะต้องขึ้นอยู่กับผู้ป่วยเป็นหลักครับ